คุณตามผมมาทำไม
เปล่าฉันไม่ได้ตาม
ไม่ได้ตามอะไร ผมเห็นคุณตั้งแต่ใต้ตึกอพาร์ตเมนต์แล้วคุณตามผมมาทำไม
ก็บอกว่าไม่ได้ตามไงฉันก็หิวน้ำมันก็มันนั่งสั่งอะไรดื่มอ๋อบังเอิญจังเลยแล้วมาเจอกันที่ร้านนี้
บังเอิญเหรอ อย่างคุณเนี่ยนะมาดื่มอะไรร้านแบบนี้
อย่างฉันทำไม อย่างฉันทำไมพูดมาสิ
ก็พวกลูกคุณหนูไฮโซนางฟ้านางสวรรค์ตีนไม่ติดดินอะไรพวกนี้แหละ
นี่พอหยุดพูดเลย นายไม่ได้รู้จักฉันด้วยซ้ำไปฉันก็เป็นคนธรรมดาอย่างนายนี่แหละ
อะไรครับ
คุณค่ะ
ไหนคุณบอกว่าคุณมาหาอะไรดื่มไง สั่งแค่น้ำเปล่าเนี่ยนะ ทำไมหรือว่าที่นี่มันไม่มีไวน์ขวดละหมื่นไม่มีเหล้าแก้วละพันไอ้คนธรรมดาอย่างคุณเนี่ยก็เลยสั่งแค่น้ำเปล่า
โอเคพอแล้วฉันตามนายมาพอใจยัง
แค่นี้แหละ
โหพูดอย่างนั้นน่ะ คือฉันแค่คิดว่า คือที่ตามมาทั้งวันเนี่ยคือฉันแค่คิดว่าคำพูดของฉันอาจจะทำให้นายเปลี่ยนใจได้อะ นี่นายอาจจะคิดว่าฉันจะทำให้นายต้องเดือดร้อนอะแต่ฉันขอสัญญาเลยนะว่าฉันจะไม่ทำให้นายต้องเดือดร้อนแน่นอน นะ
คุณคิดว่าการฆ่าใครสักคน มันง่ายมาก
ก็เพราะไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายไง ฉันถึงต้องมาขอความช่วยเหลือจากนายซึ่งเป็นพวกที่แบบ
พวกอะไร พวกอะไรคุณ
ช่างมันเถอะ
คุณพูดออกมาเลยไอ้สิ่งที่คุณคิดเมื่อกี้คุณพูดออกมาเลย ผมเป็นพวกอะไรเหรอ ผมเป็นพวกคนเลวเป็นพวกไอ้ขี้คุกเป็นพวกไอ้เด็กมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่คือฉันหมายถึงว่าเป็นพวกที่ เป็นพวกมืออาชีพ พวกมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ หรือไม่ใช่
คุณไม่รู้จักผมดีพอหรอก คุณคิดเองเออเองนั่นแหละ ผมมันก็แค่ คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนคุณ
เบื่อจะเถียง สั่งอะไรฉันดื่มหน่อยสิ
นี่เนี่ยนะ คนธรรมดาอย่างคุณเนี่ยอยากดื่มอะไร
ก็ดื่มอะไรก็ได้ที่คนธรรมดาอย่างนายดื่มอะ ได้ปะ
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังว น ย้อนมาเหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด